ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Center Perks นะ เราจะแนะนำนายจากตรงนี้เอง การรวมพลนั้นจำเป็น คุกจะถูกล็อกถ้านายไม่มารายงานตัวนะ อาหารจะถูกเสิร์ฟในโรงอาหารแห่งนี้ มันเป็นแหล่งพลังงานที่ดีที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตและก็ energy ของนาย การหลบหนีก็จะถูกรายงานที่นี่ ห้องควบคุม ถ้าเกิดนายคิดหนีแล้วก็ฉันจะให้ยามไปตุ๋ยตูดนายในห้องน้ำชาย นอกจากนั้นนายสามารถเพิ่มค่าความฉลาดได้ถ้านายมาอ่านหนังสือ เว้นเสียแต่ว่านายจะอ่านหนังสือไม่ออกแล้วนะ และการใช้อุปกรณ์ในยิมแห่งนี้สามารถเพิ่มค่าความแข็งแรงและก็ความเร็วของนายได้ ที่นี่ก็จะมีงานให้นายทำ ถ้านายทำงานก็นายจะได้ตังค์ด้วยเข้าใจไหม เดี๋ยวเราจะพานายไปดูห้องที่นายอยู่กันนะ ตามฉันมา อย่างที่นายเห็นพวกเขากำลังทำสารคดีอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปรบกวนเขาเข้าล่ะ นี่นาย ฉันชื่อว่าโรบินนะ ฉันมีไอเดียที่จะหลบหนีจากที่นี่ มาหาฉันนะถ้านายอยากจะฟังแผนน่ะ แต่อย่าไปบอกให้ใครรู้เข้าล่ะ ตอนนี้นายไปก่อนเถอะ เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกันในเกม the escapists 2 กันแล้วอะไร ตอนนี้เราติดคุกอยู่ที่Center Perks นะครับ เป็นคุกที่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรกัน แต่ว่าเราจะต้องหลบหนีออกจากคุกแห่งนี้ไป ตอนนี้เขาเรียกรวมพลกันแล้ว ไปรวมพลกันก่อน เอาล่ะ จุดรวมพลคือตรงนี้ เราจะต้องทำตามเขาเรียกว่าอะไรวะ ตารางเวลาที่เขามีนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสงสัยอย่างที่เขาบอก ถ้าไม่มารวมพลคุกก็จะล็อกทันทีแล้วมาบังอะไรผมเนี่ยบ่นอะไรของแกกันหือโอเค หลังจากเวลาการรวมพลเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเวลาอาหารเช้าอย่างนั้นน่ะเหรอโอเคไปรับอาหารเช้ากันก่อนเลย เราจะต้องสำรวจคุกให้ถี่ถ้วนดีๆนะว่ามันจะมีจุดเขาเรียกว่าจุดด้อยอะไร จุดอ่อนแล้วมันต่อยอะไรกันอะเอาตายเลยโอเค มันต้องกินเยอะครับข้าว เพราะว่าเลือดเราไม่เหลือน้อย เราต้องกินเฉพาะตอนนี้เลือดเราเหลือน้อยๆ ตรงนี้เป็นโรงอาหาร แล้วก็มีเหมือนกับว่าเตียงผู้ป่วยที่เอาไว้มานอนพักกันอย่างนั้นน่ะหรือ โอเค ห้องเราอยู่ตรงไหนวะ ห้องเราอยู่ด้านบนใช่ไหม ตรงไหน ตรงนี้ โอเค ดูกันก่อนว่าโต๊ะเรามีอะไร เรามีแท่งไม้หนึ่งอัน ของสีแดงๆคือของที่ต้องห้ามนะครับ ถ้าเกิดโดนพบเห็นแล้วก็โดนยึดแน่ๆครับ เอาไว้ก่อนแล้วกัน free time อย่างนั้นน่ะเหรอ ช่วงเวลาตอนนี้เป็น free time เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะไปทำอะไร ต่างๆได้ มีตะไบหนึ่งอัน แผงวงจรแล้วก็รูปครอบครัวเหรอ ผมไม่ต้องการครับ เอาละ เรามาที่ห้องเราก่อน เราจะเอาตะไบกับแผงวงจรนี่เก็บไว้ เพราะว่ามันเป็นของต้องห้าม โอเค มีเหมือนกับว่า energy drink แล้วก็เขาเรียกว่าเกียงนะที่เอาไว้ฉาบปูน ไม่ใช่เอาไว้ฉาบปูน เอาไว้ ตักปูน แล้วก็ไฟแช็ก แผ่นเหล็กเหรอ เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาละ โอ้โห มีเด็ก อันนี้ โอเค เราถือ energy drink ไว้เผื่อเอาไว้กินนะครับ กลับมาที่โรงอาหารนะครับ เขาบอกว่าตัวที่เป็นเครื่องหมายตกใจนี่สามารถที่จะรับ quest ได้ รับมาไว้ก่อน ตัวที่มี ตังอย่างนี้บนหัวแสดงว่าเราจะซื้อของได้ แต่ว่าเราเนี่ย ไม่มีตังเลยนะ เราตัง0 บาท เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำ quest กัน เขาบอกว่าให้ทำการ เขาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจในขณะอาหารเช้า ซึ่งตอนนี้มันเลยเวลาอาหารเช้ามาแล้ว เราไปหาอย่างอื่นทำกันดีกว่า ผมว่ามันต้องมีประเด็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัวนักข่าวอะที่เขามาทำสารคดีแน่ๆเลย เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราต้องสำรวจนะครับในช่วงเวลา free times ตรงนี้เป็นโซนที่อยู่ของนักโทษนะครับ เรามาดูด้านบนกันเลย เอ้ย ตรงนี้ไปไม่ได้ประตูแดง ตรงนี้เหมือนจะเข้ามาได้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ แต่ตรงนี้มีโต๊ะครับ ขอลองไปดูกันละกัน คนมันต่อหน้าต่อตานี่แหละมา เขาไม่ว่าอะไรนะ อุ้ย เป็น เขาเรียกว่าชุดของพลเมืองครับ แล้วก็เป็น ตัวรับ สัญญาณวิทยุครับ โอเคไว้ก่อนแล้วกัน มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม โอ๊ย ตรงนี้ เหมือนกับว่าเป็น เราสามารถที่จะเรียนรู้จากชั้นหนังสือนี้ได้นะ ตามที่เขาบอก เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกัน เราต้องหาทางหนีทีไล่ของเราให้ได้ก่อน ตรงนี้ไปไม่ได้แฮะ เอ๊ะ เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว โอเคเป็นช่วง การทานอาหารกลางวัน ไปตาม นัดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวครับถึงโรงอาหารแล้วทีนี้ก็จะหยิบอาหารมาแกร็บ กินกึบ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 โอ้มันติ๊กถูกแล้วถ้าติ๊กถูกแล้วก็ไม่ต้องอยู่นานก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าต้องรับ quest เพิ่มเพื่อทำการ เอาเดี๋ยวไม่ใช่สิผมจะรับ quest มันตัวไหนวะ ตัว quest ตัวนี้ keep name อะไรสักอย่างรับมาก่อนแล้วกันเขาบอกว่า off shoot อะไรให้ไปหาของเหรอขอไปดูก่อนฮะตรงห้องนี้ เหมือนจะมีของที่เขาอยากได้อยู่ ชื่อเป็นท่ออะไรสักอย่างตอนนี้เป็นเวลาทำงานนะครับ เราต้องไปที่ตามลูกศรไปนะครับว่ามันจะพาเราไปทางไหน ไม่ใช่ตรงนี้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ห้องนี้ครับ ไหนดูสิให้ทำอะไร เราต้องมีงานนะครับ คนนี้จะคอยมาให้งานกับเราเหรอ โอเคแล้วเขาก็จากไป ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไรตรงนี้คืออะไรอะ เป็น กระดานงานนะครับ เหมือนกับว่าเราต้องมีค่าความแข็งแรงเท่านี้ความรู้เท่านี้แล้วก็ เงินเหรอ แต่งานนี้มันเป็นของอเล็กซิสแล้วนะครับอเล็กซิสเป็นคนคุมงานอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน คือทุกงานเนี่ยมันมีคนจองไว้หมดเลยว่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา quest ไปส่งให้คนนี้ก่อนดีกว่าคนนี้เหรอที่ต้องการ โอเคเรียบร้อย เอา quest ส่งแล้ว เรายังไม่มีงานนะเราต้องไปทำอย่างอื่นกันก่อนแล้วกัน ห้องนี้เข้าได้มีเหมือนกับเก๊ะอยู่ลิ้นชักนี้มีอะไร เป็นตะไบแล้วก็เทปเอามาให้หมด เอาละครับ หมดเวลา เวลาออกกำลังกายอย่างนั้นเหรอโอเคครับ ไปออกกำลังกายกันนี่คือห้องออกกำลังกายที่เขาว่าสินะ มีเหมือนกับเขาเรียกว่าที่เอาไว้ bench press อ๋อต้องกด QE โอ้หนักมาก3สแปมขึ้นมาใหม่ หนักมาก โอ้ หนักมาก <laughs> หนักจริงครับ เอาละ เอาสัก50ละกัน โอเคพอ เอ้ยมันต่อยกันอีกแล้วว่ามันต่อยอะไรกันบ่อยขนาดนี้โอเคเรามาเล่นตรงนี้นะครับมันจะช่วยเพิ่มค่าของ ฟิตเนสนะความอึดนะครับทำให้เรามี stamina ที่ เยอะขึ้นเอ้า โอเค หมดพละกำลังแล้วจะหมดเวลาพอดี 4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นจะเป็นช่วงเวลาของการอาบน้ำนะครับ ห้องนี้ใช่ไหม อู้ อาบน้ำหมู่งั้นเหรอ <laughs> แล้วเราใส่หูฟังอาบน้ำเนี่ยนะ เวอร์จริงๆเลย อ๋อ การอาบน้ำก็จะช่วยเพิ่มค่า อ๋อ stamina ด้วยนะครับ เจ๋งไปเลย โอเค เรามารับ quest ตรงนี้ยังก่อน เดี๋ยวเราทำ quest ของเราให้เสร็จก่อนนะครับโอ้ยยัง quest ของเราคือก่อกวนตอนเช้านะครับ เราคุยกับคนนี้ก่อน เขามี quest อะไรให้เรา เป็น quest ในการส่ง อ๋อ chocolate bar ให้กับชอมนะครับ เราจะไปเอา chocolate bar ได้ที่ไหน ทางนู้นนะครับ ไปดูกันก่อน เราอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็เลยไปได้เลยใช่ไหม เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ครับ คนนี้ โอเค ได้มาแล้ว chocolate bar เอาไปส่งให้กับ อ๋อ ส่งแล้ว ส่งแล้วเหรอ โอเค เวลากินข้าวเย็นครับ ไปกินข้าวเย็นกันก่อน ดินเนอร์ อยู่ดีมีสุขจริงเลย ไม่น่าจะหนีออกนะเราเนี่ย <laughs> แบบ ถ้ามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขนาดนี้นี่ผมไม่หนีออกแล้วเนี่ย เป็นผมอยู่ต่อแล้วเนี่ย แต่ว่าเกมมันต้องให้หนี เราก็จะต้องหนี โอเค check in dinner ครับ ไป กันต่อ เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมต้องรับภารกิจไปด้วยว่ะ ชิปปิ้ง อะอะไรเหรอ เดี๋ยว ไม่มันแปลกๆวะ โรบินสัน รับ quest ของคนนี้ เคซี่นะครับ เป็นการ wall block in the jobby desk ให้ทำอะไรสักอย่างนะครับ ปลูกต้นอะไรสักอย่างของจับโบ้นะครับ ของ ลิ้นชักของจับโบ้นะครับ free time พอดี โอเค อ๋อ wall block ก็คือเอาแท่งอิฐไปใส่แค่นั้น แค่นั้นใช่ไหมได้ตังค์เลย ตอนนี้มีตังค์อยู่ที่ 70 บาทแล้ว 70 บาทนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็น่าจะซื้อของได้นะ แต่ว่า ไม่รู้อ่ะ อันนี้คืออะไร push button กดได้เลยไหม กดไม่ได้ กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ต้องใช้ อ๋อ คีย์การ์ดที่ถูกต้อง ห้องนี้เข้าไม่ได้ไหม ไม่ได้วะ ฉันต้องการ craft fake radio equipment เหรอ เฮ้ย มันหนีออกจากตรงนี้ได้ด้วยเหรอ แต่ว่ามันมีกล้องอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่า อุ้ยค่า heat สูงขึ้น ค่า heat คือค่าที่ เขาเรียกว่า ความร้อนแรงอะ เราไปทำอะไรผิดมาแล้วตัวเราจะแบบร้อนรุ่มนะครับ <laughs> เขาบอกว่าให้ craft fake audio เหรอ เดี๋ยวนะ เอาเป็นว่าเราอ่านหนังสือเพิ่มความรู้กันก่อนแล้วกัน จะได้ craft อะไรสูงๆได้นะครับ อ่ะ stamina หมดแล้ว เดี๋ยวขอลองดู Fake Audio ก่อนนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน Fake Audio นะครับอยู่ตรง 50 บวกตรงนี้นั่นเอง แสดงว่าเรามีค่าความฉลาดที่เพียงพอแล้วเราใช้แค่ เขาเรียกว่าเครื่องรับส่งสัญญาณเสียงแล้วก็ไม้ม็อบ แล้วก็เทปอย่างนั้นน่ะเหรอ เฮ้ยมีแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขอลองกลับไปดูที่บ้านเราไม่ใช่บ้านห้องพักเราก่อนนะครับ ห้องพักเราอยู่ไหนวะเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราขาดแค่ไม้ม็อบนะเราต้องไปหาไม้ม็อบมาอย่างนั้นนะสิ โอเค ไม้ม็อบไม้ม็อบ เดี๋ยวเหมือนคนนั้นจะถือไม้ม็อบอยู่ครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปตีเขากันเลยดีกว่า ชาร์จ อุ้ยไม่โดนเอาไหม อุ้ยมันตีมันคืน ตีมาดิ มาดิ อุ้ยไม่โดน อุ้ย กันดิ กัน อุ้ย ทำไมกันไม่ได้อะ เอ้า อะ เมาส์ผมเป็นอะไรอะ เมาส์ผมกันไม่ได้เฉย ของจะหายไหมเนี่ยโอ้โหโดนชาร์จเรียบร้อยเลย ทั้งไม้ทั้งตะไบ หายหมดเลย โอ้แล้วอยู่ช่วงรวมพลกันด้วย โอเคเดี๋ยวไปรวมพลก่อนเดี๋ยวเราจะมีปัญหา ค่อย recharge เลือดใหม่นะครับ Energy ก็จะหมดด้วยดูดิเอาละ รวมพล เขาบ่นอะไรของเขาวะเนี่ย ควรภูมิใจในตัวของนายเองนะ โอเค5 ทุ่มเป็นเวลาเข้านอนนะครับ เราไม่นอนได้ไหม ดูสิ เหมือนกับว่าเราขาดแค่โอ้ตอนนี้เราขาดไม่ใช่แค่ไม้ม็อบแล้วตอนนี้เราขาดทั้งเทปด้วย ต้องหาเทปด้วยอย่างนั้นน่ะเหรอ นอนกันก่อนดีกว่า โอเคเช้าแล้วไปรวมพลกันก่อนเลยไป check out นิดนึง โอเคคุณผู้คุมเห็นผมแล้วใช่ไหม โอ้โหนี่คือถืออาวุธกันแบบ เต็มเลย แล้วคือ ผู้คุมคือไม่ว่าอะไรเลยงงมาก โอเคเรา น่าจะเช็คอินแล้วเช็คอินเรียบร้อยแล้วลองไปหาของกันดีกว่า ดูสิว่ามันจะมีไม้ม็อบให้ไหม นี่ไง ไม้ม็อบ เดี๋ยวนะ เขาต้องใช้ ไม่ใช่ม็อบอันนี้ครับเขาต้องใช้เหมือนกับว่า อะไรสักอย่าง โอเคเวลาอาหารเช้าเข้าไปเช็คอินก่อนแล้วกัน ไปนั่งสัก <laughs> 3-4 วิพอ ให้พอมันเช็คอินไป ฟึบ แซงคิวเป็นไงล่ะเจ๋งพอไหม เนี่ยแล้วมันบวกกันตลอดเวลาเลย โอเคครับผมหนีก่อนดีกว่า ผมต้องหาไม้ ม็อบหรือไม้อะไรสักอย่างวะโอ๊ย โอเคอุ้ย เขาจะว่าอะไรไหมถ้าเราเข้าไป ไม่มี ไม่มี นี่ไงบรูมนะครับเป็นไม้กวาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคโอเค แต่ว่าเราต้องหาเทปก่อนนะครับ เทปก็หาย หาเทปกัน เราพอจะมีเงินแล้วเราขอซื้อเทปหน่อยได้ไหมนี่ไงเทปขาย60 บาทเรามี70ซื้อมา โอเคเราไปคราฟที่บ้านของเราไม่ใช่บ้านห้อง เรามีเทปแล้ว เอาละที่เราต้องใช้ก็คือ Radio Receptor หรือตัวรับสัญญาณวิทยุตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาคราฟในส่วนของ นี่ได้แล้ว Fake Audio Equipment ทีนี้ก็เอาชุดของพลเมืองมา เราก็น่าจะหนีออกได้แล้ว ใช่ไหม โอเคเนียนเลยนี่เรามีหูฟังด้วยเนียนไปใหญ่ เดี๋ยวน่าจะชั้นล่างเปล่าไปตรงไหนวะลืมผมลืม ไอ้นี่แล้วอะ เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่ทางนี้ว่ะโอเคมันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม หนีได้ไหม ได้ปะเนี่ย มันไม่ อ๋อได้แล้ว ยี่หนีออกมาได้แล้ว แล้วเก็บ footage ได้เท่าไหร่กันนะ ซ้ายขวาไม่มีคนหนีเลย ว้าว ภารกิจสำเร็จลุล่วงหลบหนีจาก Center Perks ได้แล้ว item craft ก็คือ craft ไปแค่1อันเองนะดูดิ quest ก็ทำไปแค่3อันแล้วก็ไม่ได้ทำใครล้มไม่ได้เจาะทำลายกำแพงได้ B เองเหรอเนี่ย อุ้ย